สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน 2567 นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิม อีกวัน 2 วันเดี๋ยวสงกรานต์แล้วนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง บอกกันได้นะ พิมพ์ได้ ผมไม่ไปไหนเลย ผมไม่ชอบ เชื่อไหมผมไม่ชอบสงกรานต์ นะครับอ่ะออกนอกเรื่องนะครับ ข่าวอัปเดตวันนี้มีของเอแดร์มิลิเตานะครับ ที่คาดกันว่าจะกลับมาลงเป็นตัวจริงในเกมกับซิตี้นะครับ แต่อาจจะต้องไปเรียก match sharpness จากแมตช์ที่เราจะบุกไปเยือนมายอร์กาก่อน นะครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมนะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์ของฟรังโกมาสตันตูโอโนนะครับที่เป็นดาวรุ่งฝั่งทางอาร์เจนตินานี่แหละที่เราให้ความสนใจนะครับ และปิดท้ายด้วยพี่มดเขาบอกว่าทีมลีกในตุรกีนะครับสนใจอยากดึงพี่มดไม่สนอายุทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนัทกาสติยาด้วยเหมือนเดิมนะครับผมทะลุ100ไลค์ก็ดีใจแล้วนะครับอ่ะโอเคมาเพื่อไม่ให้เยินเยอะก็ไปเริ่มกันที่เอแดมิลิเตากันก่อนเลยนะครับ เอาจากสื่อกาเดนาเซกันก่อนนะครับ คือจากมิลิเตาเนี่ยมี 2 สื่อนะครับกาเดนาเซกับโกเปเนาะก็เอาของกาเดนาเซก่อนนะครับ เพราะว่ามีความน่าเชื่อถือมากนะกาเดนาเซบอกว่าเอแดมิลิเตานะครับกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อกลับมานะครับผมในเกมที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน UCL นะครับรอบ 8 ทีมเลก 2 ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับ โดยเลกแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่า เขามีรายชื่อบนม้านั่งสำรองนะแต่ยังไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมดังกล่าวนะครับ เพราะว่าชูอามินี่เนี่ยก็มีความพร้อมมากกว่านะครับ แล้วก็ยืนคู่กับทาง รูดิเกอร์ได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ สถิตินะชูอามินี่กับยืนกับรูดิเกอร์เนี่ย8เกมนะครับไม่แพ้สักเกม ชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 0 นะครับ แต่จุดนี้แหละคือจุดพลิกผันนะครับที่ชูอามินี่โดนใบเหลืองทำให้จะโดนแบนในเลก 2 ที่จะบุกไปเยือนซิตี้นะครับ เลยคาดการณ์ว่ามิลิเตานี่แหละนะครับจะเป็นปัจจัยหลักเป็นหัวใจหลักที่จะต้องกลับมานะเพื่อประจำการเป็นตัวจริงในเกมนั้นนะครับโอ้โหมองข้ามนาโช <laughs> นะครับจึงทำให้เลข2เนี่ยมิลิเตานะครับมีโอกาสได้ลงเล่นมากขึ้นนะครับซึ่งทั้งนี้นะขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมและความมุ่งมั่นของมิลิเตาเท่านั้นนะครับที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งนะครับซึ่ง อยู่ดีๆไม่เอามาลงเป็นตัวจริงหรอกเนาะต้องไปเรียก match sharpness กันหน่อยนะ สื่อโกเปนะครับออกมารายงานบอกว่าคาร์โล อันเชลอตติ head coach ของเรอัลมาดริดเนี่ยวางแผนนะฮะที่จะให้เอแดร์มิลิเตานะครับลงตัวจริงในเกมกับมายอร์กาสู่สัปดาห์นี้เพื่อให้เป็นการเรียกจังหวะและการเล่นในสนามก่อนพบกับซิตี้นะครับอย่างเงี้ยเขามองปัจจัยไปเลยนะครับว่ายังไงอยากให้ลงกับซิตี้นะครับ 100% น่ะแต่อยากให้เรียก match sharpness นะครับคือการลงเพื่อ เขาเรียกว่าไง คือตอนนี้ tempo นะครับของทางมิลิเตากับทีมยังไม่ได้เลย เขาบอกว่านะครับติชึ่งจังหวะอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับต้องลงไปเรียก match sharpness ก่อนนะครับซึ่งแมตช์ ที่กับมายอร์กาเป็นเพียงแค่แมตช์เดียวนะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเจอมายอร์กาสู่สัปดาห์นี้เสร็จปุ๊บ กลางสัปดาห์หน้าเจอกับซิตี้แล้วนะครับ ต้องบอกว่ามันน้อยไปเอาเรื่องจริงเลยนะครับมันน้อยไปหน่อยนะครับที่ จะให้ แบบไปเรียกฟิตหรือว่าเรียก match sharpness เนี่ยเพียงแค่เกมเดียวแล้วเกมถัดไปเจอกับซิตี้ ยังเสี่ยงนะในความคิดผมนะ แต่มันทั้งเรื่องมันน้อยว่ะนาชูอามินี่ก็ดันมาถูกแบนนะครับ นาโชอ่ะเหลือนาโชอ่ะทุกคนคิดว่าไงอ่ะ นะผมไม่ได้มองข้ามนาโชนะผมว่าถ้ามิลิเตาสุดท้ายยังไม่พร้อมจริงๆอ่ะนาโชลงได้นะครับ บางทีผีเข้า <laughs> แบบเล่นอย่างดีก็มีนะครับเคยเห็นแล้วนาโชนะครับคือแบบไม่คิดเลยว่าโอ้จะเล่นได้ขนาดนี้แม่งก็เล่นได้ก็มี นะเราก็ไปดูถูกดูแคลนเขาไม่ได้นาโชอ่ะ ลองดูดิกี่ปีแล้วนะครับเขายอมเป็นตัวสำรองเบอร์3เบอร์4เบอร์3เบอร์4มาจนแก่เนี่ยอยู่กับมาดริดอ่ะ ยอมได้ยังไงไม่ย้ายเลยนะครับไม่โวยวายด้วยเพราะว่าเขารักมาดริดนะครับ นาโชตอนเนี้ยสถานะคือ ก็จนกว่าจะแบบ ออกจากทีมไปก็ยังเป็นตัวสำรองแหละนะแต่ว่านะครับเขายอมรับในส่วนนี้อันนี้ก็ต้องชื่นชมเขาด้วยนะครับแต่แมตช์กับซิตี้เนี่ยอยากให้อันเช่นะครับผมคิดก่อนว่าใครพร้อมที่สุด ถ้าสุดท้ายแล้วมิลิเตาแม่งพร้อมมากเลยนะครับ match sharpness อะไรก็ช่างผ่านแล้ว เอาลงตัวจริงนะครับที่เอติฮัด แต่ถ้าไม่พร้อมนะครับ 10% 20% เอานาโชลง นะครับถึงจะแบบตาขีดตะขวงใจแฟนๆหน่อยแต่ว่าถ้าเขาพร้อมจริงๆอ่ะนาโชนะ ก็ควรที่จะเลือกนาโชก่อน นะครับแล้วคือถ้าสมมติโอ้โหมันตันว่ะนาโชนี่คือหลุดฟอร์ม เขาเล่นไปแล้ว1ชั่วโมงอ่ะเปลี่ยนมิลิเตาลงก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับแต่ถ้ามิลิเตาอ่ะดีมาเลยตั้งแต่เกมกับมายอร์กาเอาลงตัวจริงไปเลย นะครับอันนี้เห็นด้วย นะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เกมกับมายอร์กาดูมิลิเตาว่าจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไปดูสถานการณ์ของดาวรุ่งกันหน่อยอ้าวลืมย้ายตัวอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะขอย้ายตัวแป๊บนึงโอเคภาพชัดเจนมากกว่าเดิมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมฟรังโกมาสตันตูโนนะครับคนที่จุบเหรียญนะนั่นแหละที่เราสนใจก่อนนะครับแต่ตอนนี้มีตัวละครเพิ่มเข้ามานะครับผมมาฟังกันหน่อยนะครับจากสื่อรีเลโบเนี่ยแหละฮะผู้สื่อข่าวโรด้านะครับเขาบอกว่า เรอัลมาดริดนะครับกำลังเปลี่ยนนะจากตลาดบราซิลเนี่ยเป็นตลาดอาร์เจนตินานะครับ โดยหลังจากการที่ประสบความสำเร็จในการดึงดีลปิดดีลกับวินิซิอุสจูเนียร์นะครับโรดิโกโกเอสและล่าสุดเอนริกเฟลิเป้นะครับตอนนี้พวกเขากำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับฟรังโกมาสตันตูโอโนกองกลางตัวรุกวัย 16 ปีของลิเวอร์เพลทนะครับและยังติดตามฟอร์มของโตมัสปราโมนะครับไม่ใช่ปราโมดนะปราโม <laughs> นะครับกองกลางตัวรุกวัย 16 ปีเหมือนกันนะครับของอิดีเพนเดนเต้นะครับผมไปพร้อมๆกันแต่ตอนนี้เขาบอกว่าไอ้ที่ไปไกลคือมาสตันตูโนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าในรายของมาสตันตูโนเนี่ยเรอัลมาดริดนะครับกำลังที่จะพิจารณาอย่างจริงจังแล้วนะครับผมในการเซ็นสัญญากับนักเตะโดยที่สโมสรกำลังประเมินและพยายามครั้งใหญ่นะครับในการที่จะปิดดีลโอ้โหจะปิดเลยเหรอคือไม่รู้ว่าตอนนี้คุยไปไกลขนาดไหนแล้วแต่ รีเลโบออกมาว่าพยายามจะปิดดีลเลยวะนะครับเนื่องจากถือว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงในระดับรุ่นเดียวกันนะครับพรสวรรค์สูงอันนี้ไม่แปลกใจนะครับไปสนใจนักเตะอาร์เจนตินาอันนี้ก็ไม่แปลกใจนะครับก่อนหน้านี้เรามีใครเรามีนิโก้ปาสก็อยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับ คือตอนนี้เขาบอกว่า หลังจากที่ประสบความสำเร็จนะครับจากบราซิลเดี๋ยวลองแบบตะเวนในอเมริกาใต้ก่อน ต่อไปนะครับผมไปดูที่อาร์เจนตินา อนาคตสมมติอาร์เจนตินาประสบความสำเร็จนะไปดึงตัวดาวรุ่งเก่งๆมาอาจจะไปที่ตลาดอุรุกวัยต่อ มีแนวทางแบบนี้ด้วยนะครับ คือถามว่า มันเป็นการมอง ระดับโลกไหม มองระดับแบบว่าแบบ worldwide ไหมคือแบบสามารถดูได้ประเทศไหนก็ได้อะในอเมริกาใต้ดูไปก่อนอะไรแบบนี้ผมว่าใช่นะคืออันที่จริงอ่ะนะครับศูนย์ เขาเรียกว่าไง ศูนย์แมวมอง <laughs> ใช้คำนี้ได้ไหม หลักเลยนะอยู่ที่บราซิลริโอเดจาเนโรนะครับผมนั่นแหละเขาเป็นศูนย์กลางอยู่ตรงนั้นนะครับที่เวลาสมมติมีส่งแมวมองไปดูที่ประเทศนั้นประเทศนี้ก็กลับข่าวส่งข่าวกลับมาที่บราซิลริโอนะครับแล้วริโอเนี่ยก็จะส่งนะครับมาที่ หัวหน้านะครับหัวหน้าแมวมองอีกครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับขั้นตอนมันจะเป็นแบบนี้นะซึ่งตอนนี้เขาบอกว่าโอเค คือของบราซิลอ่ะก็ยังดูอยู่นะครับแต่ตอนนี้ไปโฟกัสหลักที่ตลาดอาร์เจนตินา อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับบางคนถามว่าซื้อมาถมที่เหรอกองกลางเนี่ยจะเอากองกลาง11ตัวจริงเลยไหม คุณผู้คนใจร้อนไป <laughs> อย่าคิดแบบนั้นนะครับอายุ16นะครับทั้ง2คนเลยนะ ไม่มีทางนะครับไม่มีทางที่จะเอามาเร็วๆนี้สมมุติเซ็นจริงดีไม่ดีนะครับปล่อยให้ต้นสังกัดยืมเหมือนเดิมนะครับรอ18ค่อยดึงมานะครับหรือเอาไปเล่นชุดจูเบนิวอันนี้ได้นะครับผมถ้าดึงมานะอยากเอามาอยู่ในทีมเลยเอาไปเล่นชุด Academy ก็คือชุดจูเบนิว A B C พวกนั้นแหละนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยพาขึ้นมาที่ชุดกาสติยาแล้วค่อยขึ้นชุดใหญ่ก็ตามลำดับแบบนั้นได้นะครับแต่ถ้าด้วยทิศทางเลยนะ ที่เคยเห็น สโมสรเราเสริมทัพนักเตะระดับเนี้ยนะครับนักเตะวัยแบบเนี้ยส่วนมาก จะรอให้18เพราะว่าอะไรเคยโดนแล้วนะ กฎเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะเนี่ยโดนแบนไปเลยนะครับตอนนั้นอะ เราอะนะครับนั่นแหละมีบทเรียนแล้วนะผมว่าถ้าเราซื้อครั้งนี้อาจจะซื้อแล้วก็ปล่อยให้ทางต้นสังกัดเก่าเขายืมไปจนครบอายุ18แล้วค่อยดึงมาน่าจะเป็นแบบนั้น นะครับทั้งสองคนนะแต่ตอนนี้ ผมว่าจริงจังสุดก็มัสตันตูโน่นะครับยังไม่ใช่ปลาโมนะไม่ใช่ปลาโมดนะปลาโม <laughs> นะครับอ่ะและปิดท้ายด้วยพี่มดนะครับลูก้าโมดริชกันหน่อยนะครับเป็นการรายงานของ Diario As นะครับบอกว่า สโมสรเอยุปสปอร์นะครับผมที่อยู่ในลีกตุรกีเนี่ยนะครับซึ่งมีอาดาตูรานนะครับรู้จักกันหรือเปล่านะถ้ายังจำกันได้นะครับเมื่อก่อนอยู่แอตเลติโกมาดริดนะครับแล้วก็ย้ายไปบาร์ซ่าพวกนั้นอะไรแหละนะครับ นั่นแหละ เป็นโค้ช ตอนนี้อาดาตูรานนะครับเป็นโค้ชของเอยุปสปอร์นะครับเขาบอกว่าต้องการเซ็นสัญญากับลูก้าโมดริชมิดฟิลด์ตัวเก่าของเรอัลมาดริดเนี่ยโดยประธานสโมสรอย่างมูรัตออสกายานะครับผมบอกว่านะไม่สำคัญว่าเขาเนี่ยจะอายุ 37 38 หรือ 40 สโมสรในตุรกีเนี่ยใส่ใจความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญาของเขาและการจากไปของเขาที่เรอัลมาดริด และจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแก่กองกลางรายนี้แน่นอนอยากได้ <laughs> แบบนี้เลยนะครับ 40 ยังอยากได้เข้าใจนะครับลีกตุรกีความเข้มข้น ผมว่าความเข้มข้นไม่เท่าเราไม่เท่าสเปนแต่ความดุเดือดนี่แม่งจัดหนักจัดเต็มนะครับแม่งลงตีกัน <laughs> เห็นไหมเวลาแบบทีมใหญ่แบบเฟเนบาเช่เจอกับกาลาตาซารายพวกนี้โอ้โหอันตรายมากนะครับถ้าไปดูในสนามนะเห็นข่าวเนาะ นั่นแหละนะครับพี่มดนะครับ3ตอนนี้38ย่าง39ผมว่า ถ้าพี่มดยังอยากอยู่ใน เอเชียไม่ใช่เอเชียสิคืออันนี้จริงอ่ะ ตุรกีมันกึ่งเอเชียนะกึ่งเอเชียกึ่งยุโรปนะครับผมแต่ยังถือเป็นยุโรปนะครับถ้าเขายังอยากเล่นเพื่อที่จะรอไปถึงบอลโลกอันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เอาจริงตอนนี้ ทิศทางการต่อสัญญาขยายสัญญาเพิ่มกับพี่มดอ่ะไม่ค่อยเห็นแววเลย นะครับแต่กลับกันพี่โทนี่เนี่ยโอ้โห สโมสรแม่งอยากได้มากจนพี่โทนี่ตอนนี้ก็คือรอเวลาเซ็นเท่านั้นนะครับผมคือตกลงด้วยวาจาละนะแต่พี่มดเนี่ยโอ้โหใจอยากอยู่แน่นอนนะครับแต่สโมสรก็ กักกักนะครับ อ่ะลองมาดูกันนะครับว่าพี่มดอ่ะจะได้สัญญากับเราเพิ่มหรือเปล่าอีก1ปีหรือนะครับผมจะย้ายไปตุรกีนะครับอเมริกานะครับหรือซาอุนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับอัปเดตข่าวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาตามข่าวกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสติยาขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอันนี้สำคัญมากๆจริงๆนะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับสวัสดีครับ